มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาทำเชื้อเห็ดทดลองการทำเชื้อเห็ดมันปูนะคะ มีเห็ดแตดำผสมด้วยค่ะแล้วก็เอาเห็ดเนี้ยใส่เครื่องปั่นลงไปเลยนะคะ ทุกคนจ๋านี่คือน้ำล้างเห็ด ที่เรา ล้างเห็ดแล้วเราไม่เอานะคะ เราก็จะมีทั้งแตดำและเห็ดผึ้งนี่ด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าเราเอามาทำเชื้อนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ ทุกคนนี่น้ำซาวข้าวที่แบบว่าเนี่ยค่ะ เราจะหุงข้าวล้างน้ำข้าวเสร็จเราก็เก็บไว้นะคะ ทุกคนจ๋า นี่เห็ดมันเต็มมากแล้วก็มาปั่นก่อนที่จะเติมข้าวลงไปนะคะ ใครจะใส่ทีละน้อยก่อนก็ได้นะคะ พอเราปั่นได้มันยุบลงเราก็เอาข้าวใส่จ้ะนี่ข้าวหม้อข้าวเราก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เอาข้าวใส่นะคะ ทุกคนจ้ะ แล้วเราก็เติมกากน้ำตาลนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เติมกากน้ำตาลจ้า ทำการปั่นให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคน ล้างที่เราเอาทิ้งเราก็มาใส่ให้หมด ถ้ามันเต็มเราก็ไม่ต้องมาใส่ นะคะ แล้วก็เอา มาปั่นแยกก็ได้ค่ะ เราจะแยกเก็บทำการแยกเก็บหรือทดลองในการเก็บแบบนี้นะคะ ทุกคน โอ้ยหกไปแล้วจ้า ทุกคนจ้า โอ้ยหอมน่าโอ้ยทำไมมันน่ากินละเนี่ย เราใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะจ๊ะ เกือบเต็มค่ะค่อนถัง เดี๋ยวเรารอดูกันอีก ประมาณสัก2 อาทิตย์นะ ว่าเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็เทใส่น้ำอีกแบบหนึ่งน้ำล้างเห็ดเรานี่แหละ ตัวนี้เป็นเชื้อเห็ดมันปูนะคะ ทุกคนจ้ะ ดูค่ะ นี่คือเชื้อเห็ดมันปู ที่เราทดลองทำนะคะ ทุกคน มาดูเชื้อเห็ดมันปูที่เราทำดูมันดีด มันเป็นแก๊สค่ะทุกคนจ้ะ เฮ้ยสิบลงเอ้ยมันพุ่งเสนาข่อย นิดหน่อยจะพุ่งนิดหน่อย เรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะ ว่าเขาจะเป็นยังไง อุ้ยหกหกหก นี่จ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ นี่ทดลองใส่กระปุกปิดฝาเลยพี่น้อง เขาก็จะมีแก๊สเนาะ ปุกนี่เอ้ย หันมาว่าย เนี่ย โอ้ตัวนี้เป็น แบบนี้ อันนี้ขึ้นแบบ นี่ทำพร้อมกันดิพี่น้อง ทำพร้อมกันนะ ปั่นพร้อมกัน ปุกอันหนึ่ง มันเป็นกระปุกหรือไงทำไมไม่เหมือนกัน นี่ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลย แปลกไหม อันนี้กระปุกฝาค่ะ ฝาใสแบบนี้ การทดลองของเรา ของปีนี้ เดี๋ยวจะได้เอาไปโรยแล้วจ้ะ